ไอ้ปวดนิ้วโป้งนี่นะ ปวดนิ้วโป้งแยกเป็นสองอันก็คือปวดตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ชอบปวดเป็นเดกระแหว่งตรงนี้ เนี่ย แล้วคนก็ปวดตรง พังผืด นะปอกเอ็นจะอยู่ตรงนี้ นี่ปอกเอ็นเห็นไหมหนาๆเนี่ย ทุกคนจะปอกเอ็นตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้เป็นปอกเอ็นนะไม่ใช่ปอกเอ็นตรงนี้เป็น เดกระแหว่งนะต้น ปอกเอ็นอยู่ตรงนี้ นี่ ถ้ามาเจ็บตรงเนี้ยปอกเอ็นมันอักเสบ ทุกคนจะเจ็บตรงนี้เหมือนกันหมดเนี่ยมันจะนูนๆขึ้นมาเพราะว่าพังผืดจะอยู่ตรงนี้ พังผืดปอกเอ็นนะ เราสามารถกดดูได้ถ้ามันเจ็บไปว่าพังผืดมันรัดปอกเอ็นตรงนี้ แต่นี่คือเอ็นแต่ถ้ามันเจ็บตรงนี้ ที่หนึ่งก็คือตรงนี้ ไอ้ตัวนี้คือไอ้ตัวนี้จะเป็นข้อไงเป็นเอ็นแล้วข้อตรงนี้อันนี้จะเป็นเอ็น นิ้วโป้งเอ็นกำมือ นะอันนี้ก็ต้องดูแถวนี้ด้วย นะงั้นเวลาเรารักษาเราก็กดหาดู กดตรงนี้ใช่ไหม เจ็บไหม จะเจ็บไหมนี่คือเอ็นละ เอ็นอักเสบ ปล่อยไว้ก็จะกลายเป็น นิ้วล็อก เวลากดตรงนี้ก็ต้องมาคลายตรงนี้ นี่ คลายตรงนี้ อันนี้ก็จะเจ็บเพราะเราใช้นิ้วโป้งมากก็เจ็บเหมือนกัน เนี่ยกึกๆเลยนะเนี่ยนี่นะเจ็บไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย
แต่ตรงเอ็นเจ็บกว่า
ไม่ที่นิดหน่อยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเรายังไม่ใช้แรงเนี่ยเรารู้ว่าเจ็บแน่นอนตรงเนี้ย เราแค่ตรวจเฉยเนี่ย แค่ตรวจเฉยๆว่ามันเจ็บไหมแค่ยังเจ็บแล้ว ตรงนี้เจ็บกว่าที่ไหนคือตรงนี้เราเป็นปัญหาเลยเราก็กดลงไป
อืม ปวดละ
ใช่ไหมปวดเฉพาะรักษาแล้ว เมื่อกี้มันก็แค่เป็น เทสเฉยๆอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยชัดเจน นะก็กดตรงนี้เลย อันนี้คือนิ้วโป้งนะ คู่กับอันนี้ สองที่ นะอันนี้ก็คือตัวนิ้วโป้งตรงนี้ ด้านในเนี่ยอุ้งมือ ตรงนี้ อ่ะตรงนี้หนึ่งแล้วเราก็มาคลายเส้นด้านในเท่านี้ เนี่ย ตึงเลยตรงนี้ เนี่ยแข็งมากนะเนี่ยตัวนี้แข็งอยู่แล้ว ตึกเลยใช่ไหม พวกนี้เป็นนิ้วโป้งมันจะแข็งตรงนี้ เวลามันเป็นเจ็บนิ้วโป้งอ่ะเวลาที่เป็น บางทีขึ้นมายันนี่นะเนี่ย ถ้านิ้วโป้งล็อกนะก็ขึ้นมายันนี่ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นทางนี้เพราะเนี่ยกดตรงนี้ก็โอเคแล้วด้านในนี่ ที่เป็นนิ้วโป้งอะนะ อันนี้คือนิ้วโป้ง ก็กดจัดการไปก่อน นะดูนะตรงนี้นะ เน้นๆหน่อย เนี่ยที่เป็นนิ้วล็อกของนิ้วโป้งเนี่ยก็คือจากการที่บอก นะกดตรงนี้นะก็คลายนะ แก้ได้ นิ้วโป้ง